เธอคงไม่เคยใช่ไหม ที่ไปเผลอมอบใจให้ใครหมดทั้งใจ ให้ไปไม่รู้ตัว มอบไปหมดหัวใจ โดยไม่รู้ว่าคนนั้นเขาจะคิดเช่นไร มันไม่สนไม่มีเหตุผลที่จะรู้ ในเมื่อชีวิตที่เหลืออยู่ มันเลือกไปแล้วว่าจะรักแค่เธอเท่านั้น เธอคือฝันที่ฉันคิดถึงอยากให้รู้เธอคือชีวิตอีกครึ่งหนึ่ง ที่มาเติมอีกครึ่งชีวิตที่หายไป ฉันเหมือนแจกันช่างฝัน เฝ้ารอคอยสักวันเพื่อพบกับดอกไม้งาม ดังกระดาษว่างเปล่า เฝ้ารอคอยแสนนาน ให้ผู้กันมาแต่งเติมให้ชีวิตมีเรื่องราว มันไม่สนไม่มีเหตุผลที่จะรู้ ในเมื่อชีวิตที่เหลืออยู่ มันเลือกไปแล้วว่าจะรักแค่เธอเท่านั้น เธอคือฝันที่ฉันคิดถึงอยากให้รู้เธอคือชีวิตอีกครึ่งหนึ่ง ที่มาเติมอีกครึ่งชีวิตที่หายไป
ก็รู้จักกันที่ทำงานครับผม พอดีสามเดือนเนี่ยฟิตเนสจะมีผมทำงานอยู่ฟิตเนสนะครับก็ฟิตเนสเนี่ยจะมีการประชุมครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปเจอกันที่งานเพราะว่า รุ่นน้องที่มาทำงานด้วยกันนะครับเขาเหมือนมีการ training รุ่นเดียวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับก็แนะนำให้รู้จักอันนั้นเป็นครั้งแรกครับผมก็รู้จักก็คือดึงมือไปเลยบอกพี่คนนี้น่ารักมากเลยเออชื่ออะไรอะไรอย่างงี้ก็ทักทายปกติก็ได้ยินคำแรกก็สวัสดีค่ะแค่นั้นประมาณอย่างนั้นครับผม ก็เห็นครั้งแรกก็ รู้สึกว่าเออน่ารักดีก็ยังไม่ได้อะไรมากเลยครับก็น่ารักจริงๆอะไรประมาณอย่างนั้น
ค่ะก็รู้จักกันครั้งแรกตั้งแต่ตอนที่เอ่อมีงานบริษัทอะค่ะคือเราอยู่บริษัทเดียวกันเมื่อก่อนบริษัทจะมีประชุมทุกๆเดือนทีนี้เพื่อนที่เอ่อรุ่นเดียวกันเนี่ยพาแนะนำไปให้รู้จักแต่ว่าตอนนั้นน่ะเรายังเฉยๆก็คือเห็นเห็นเขาอะไรแต่ว่าไม่ได้คิดอะไรค่ะเหมือนเจอพี่ๆที่เอ่อเราไม่รู้จักหลายๆคนก็แค่สวัสดีทักทายยิ้มแย้มอะไรปกติแต่ว่าถ้าเท่าที่จำได้เนี่ยเจอเขาอีกทีนึงก็คือตอนที่เขาไปหาเราคือเขาไปทำงานที่สาขาเราที่ชลบุรีอะค่ะ
ไปเที่ยวด้วยกันครั้งแรกเหรอครับ เอ่อไปไหว้พระครับผม ที่หลวงพ่อโสธรฉะเชิงเทราครับผม ก็ไปทำบุญเฉยๆปกติอะไรครับก็เริ่ม ยังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ว่าไปเที่ยวด้วยกันเฉยๆในฐานะเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็นัดเจอกันผมอยู่กรุงเทพเขาอยู่ชลบุรีก็ไปรับแล้วก็พาไปไหว้พระก็สนุกดีครับแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับไปเช้าเย็นกลับ ก็ เออน่าตื่นเต้นดีสำหรับการเจอผู้หญิงคนนี้ครั้งแรกเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นคนชลบุรีนะคะแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้ไปไหว้หลวงพ่อโสธรทีนี้พอไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนโทรไปถามน้าน้าก็บอกว่าให้ไปทางนี้ปรากฏว่าทางมันเป็นไม่ได้ทางที่ไปปกติอะค่ะมันเป็นทางเหมือนกับอ้อมมันเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีค่ะทำให้เราได้ใช้ระยะทางนานกว่าเดิมที่จะไปถึงวัดหลวงพ่อก็ได้คุยกันเรื่องนู่นนี่นั่นทำให้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ทำให้รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงมากขึ้นในวันนั้นนะคะทำให้ได้อยู่ด้วยกัน เอ่อระหว่างทางจริงๆแล้วมันไม่ไกลเลยแต่ว่าพอใช้ระยะทางขับไปกลับเนี่ยทำให้ได้คุยกันหลายๆเรื่องแล้วก็ทำให้รู้จักทั้งตัวตนเขาและเขารู้จักเรามากขึ้นค่ะ
ประทับใจเขาครั้งแรกก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วครับแล้วก็พอได้รู้จักกันได้ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้าง ในนิสัยเขาหรือว่าความเป็นตัวเขาเลยครับเป็นคนค่อนข้าง มีเหตุผลซึ่งก็เป็นเหตุผลที่เรา ยอมรับได้ในทุกๆครั้งอะไรเงี้ยครับแทบจะไม่เคยที่จะต้องมาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้เลยน้อยครั้งมากๆเลยครับเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีอะไรเงี้ยครับก็ เหมือนกับได้ เอ่อไปไหนมาไหนด้วยกันได้ดูแลแล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่ ตั้งแต่ผ่านมาในชีวิต ยี่สิบห้า ปี ยี่สิบหก ปีตั้งแต่เริ่มคบกันเงี้ย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครที่รู้สึกว่า เหมือนเคยได้ยินคำว่าใช่อะไรเงี้ยครับก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่อยู่ดีก็เอ้ยรู้สึกถึงคำนี้ขึ้นมาทั้งทั้งที่ เคยได้ยินมาแต่ก็ไม่รู้ว่าคำคำนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่าคนนี้แหละเป็นคนสุดท้ายละเป็นคนเดียวที่เราจะอยู่กับเขาไปตลอด
ที่ประทับใจในตัวเขาอะค่ะเขาเป็นคนที่เอ่อไม่เหมือนกับหลายๆคนที่มองในบุคลิกหรือว่า character ของเขาอะค่ะถ้าเกิดคนมองน่าจะมองเขาเป็นเหมือนกับผู้ชายแนวๆนิ่งๆไม่มีอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่รับฟังเราในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องที่บ้านเรื่องใครก็แล้วแต่เขาสามารถรับฟังแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ตลอด เขา ไม่ได้ให้รับฟังอย่างเดียวเขาช่วยแก้ไขปัญหาแล้วก็อยากให้เรามองในมุมอื่นๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะบอกเขาเหมือนกันค่ะว่า อยากให้ได้นอนเยอะๆเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยรู้ว่าขับรถไปกลับชลบุรีอะค่ะแบบว่า เช้าขับไปทำงานเย็นก็กลับมาชลบุรีอย่างเงี้ยมันเหนื่อยแล้วเขาเป็นคนขับรถเร็วอย่างเงี้ยอยากให้เขาได้พักผ่อนเยอะๆอยากให้นอนเยอะๆรู้ว่าอยากอยู่ด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วเนาะ
จะฝากอะไรถึงนุ่นเหรอครับ ก็คิดว่า สิ่งที่เขาเป็นดีอยู่แล้วครับผมเป็นสิ่งที่ผม ยอมรับได้ทุกอย่างอยู่แล้ว คงไม่มีอะไรต้องมานั่งปรับเปลี่ยนกันมากมายเลยครับ คิดว่าสิ่งที่มีอยู่ทุกอย่างที่ทำอยู่เนี่ยก็เป็นความสุขที่เราทั้งสองคนน่าจะอยู่ด้วยกันไปได้ยาวนานที่สุดอยู่แล้วเลยครับ ถ้าฝากก็ อยากให้เขามั่นใจแล้วกันว่าผมเนี่ยจะดูแลเขาจะ รักเขาแบบเนี้ยรักเพิ่มขึ้นวันละนิดอ่าแต่อาจจะเป็นนิจนิรันดร์ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันไม่เคยทะเลาะกันเลย เขาทำให้เรามีความสุขยังไงวันนี้ก็ยังมีความสุขอย่างนั้น ทุกคนล้วนแสวงหาความสุข วันนี้เราเจอความสุขนั้นแล้ว แล้วเราจะทิ้งหรือเราจะปล่อยให้มันหายไปได้ยังไงจริงไหมคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะร่วมใช้ชีวิตต่อจากเนี้ยกับเขา แล้วก็ คิดว่าตัดสินใจไม่ผิด เพราะว่าเราก็จะอยู่กับความสุขของเราอย่างเนี้ยค่ะไปตลอดชีวิต รักคุณนะคะเฟิร์ส พี่พอแล้วเขิน
มันไม่สนไม่มีเหตุผลที่จะรู้ในเมื่อชีวิตที่เหลืออยู่มันเลือกไปแล้วว่าจะรักแค่เธอเท่านั้นเธอคือฝันที่ฉันคิดถึงอยากให้รู้เธอคือชีวิตอีกครึ่งหนึ่ง ที่มาเติมอีกครึ่งชีวิตที่หายไป มันไม่สนไม่มีเหตุผลที่จะรู้ในเมื่อชีวิตที่เหลืออยู่มันเลือกไปแล้วว่าจะรักแค่เธอเท่านั้นเธอคือฝันที่ฉันคิดถึงอยากให้รู้เธอคือชีวิตอีกครึ่งหนึ่ง ที่มาเติมอีกครึ่งชีวิตที่ หายไป